ถ้าน้องๆกำลังหาแอป AFK ราคาถูกปลอดภัย ไม่อยากเปลืองไฟบ้าน ไม่อยากเปลืองเน็ต นี่เลยครับแอป ugphone เป็นแอปสำหรับ AFK โดยเฉพาะเลย ได้ทุกเกมในมือถือ ว้าวโคตรดี ราคาถูกอีกด้วย ยังทั้งโหลดได้ Android iOS Windows สำหรับน้องๆกรอกโค้ดนี้จะได้ 588 เพชรอีกด้วย ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับ เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง NamDaeng นะทุกคน วันนี้เราก็เล่นแบบนะครับ Anime Champion นะครับ EP นี้พี่เล่นเป็นสายฟรีนะทุกคน ไม่ต้องตกใจนะครับว่าสายฟรีทำไมมี game pass นะครับ ในแบบนี้มันสามารถมี game pass ได้ทั้งสายฟรีครับทุกคน ก็คือการสะสมเพชรนะ เอามาแลก game pass นั่นเองนะครับ แบบนี้สายฟรีน่าจะชอบหลายคนนะ เช่นพี่นะครับ เพราะไม่มีตังค์นะครับทุกคนไม่มีตังค์เติม game pass นั่นเองนะ แล้ววันนี้พี่จะมาสอนเทคนิคนะครับ ไปด่านสุดท้ายยังไงนะครับ สายฟรีอัปเดตที่ 3 ไปด่านสุดท้ายได้หรือไม่นะครับ ใช้เวลากี่วันนะทุกคน พี่ใช้เวลาไปด่านสุดท้ายนะครับ จากแบบสมัครใหม่แรกๆเลยนะทุกคน ใช้เวลาไปด่านสุดท้าย 14 ชั่วโมงเองทุกคนถือว่าเร็วปะอันนี้คือพี่เล่นได้สักพักหนึ่งแล้วประมาณ 15 ชั่วโมงนะ อันนี้คือ 15 ชั่วโมงเลยนะทุกคน ถือว่าแบบเร็วไหมน้องๆคิดว่าเร็วหรือเปล่าครับทุกคนสายฟรีนะ อันนี้คือพี่เป็นสายฟรีนะครับ 15 ชั่วโมง น้องๆคิดว่าเร็วหรือเปล่านะก็ลองคอมเมนต์ทีนะว่าเร็วหรือเปล่า หรือว่าน้องได้เร็วกว่าพี่นะ ประมาณ 14 ชั่วโมงนะ พี่ได้ประมาณ 14 ชั่วโมงครึ่ง แล้วคลิปนี้พี่จะมาสอนเล่นด้วยนะทุกคน เดี๋ยวพี่ได้ให้โค้ดก่อนนะ อย่างแรกนะน้องๆสมัครใหม่ปุ๊บใช่ไหมน้องๆกรอกโค้ดตามพี่เลยนี่ขึ้นจอให้แล้วนะครับ โค้ดตามนี้เลยนะครับ พอน้องๆกรอกโค้ดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ น้องๆทำตามพี่เลยนะครับ ให้น้องๆมันจะได้ประมาณ 20,000 กว่าเพชรนะทุกคน 20,000 กว่าเลย คือพี่จะเป็นซื้อ auto click อันนี้ก่อนนะครับ auto click รัวนะ auto click รัวประมาณ 3,500นะครับ พอน้องๆมี auto click รัวเสร็จแล้วใช่ไหมอันนี้พี่ยังไม่ซื้อนะครับ อันนี้พี่ยังไม่ซื้อนะ อันที่2นะพี่จะซื้อคูณ2 XP ก่อนนะครับ ประมาณนี้เลย 22,000นะ ประมาณนี้เลย แล้วก็ต่อมานะครับ พี่ก็จะซื้ออันนี้นะครับ อันที่3นะครับก็คือ auto นะครับ auto วงนะ พี่จะไม่อัพวงนะนี่วงพี่เล็กๆประมาณนี้นะครับ เอาไว้ AFK แบบชิวๆนะครับ วงเล็กๆนะครับ ถามว่าพี่ AFK แอปไหนนะครับ ก็คือแอป UGphone นะครับนี่เลย เชื่อเปล่าทุกคนพี่ยังไม่ลงอาเพชรเลยนะ นี่ไอเนี่ยอันนี้คือฟาร์มเพชรดีมากครับ แต่พี่ยังไม่ได้ลงแบบเยอะขนาดนั้นนะครับ พี่เพิ่งอยู่ถึงห้อง 26 เองทุกคน เชื่อไหมนะตอนนี้พี่ไปถึงด่าน100กว่าได้น่าจะได้นะคิดว่านะเพราะพี่มีตัวแบกอยู่นะ ตัวนี้พี่แบกเลย7 ล้าน 8นะครับตัวเนี้ยโห damage โหดมาก สายฟรีแล้วต้องหาพยายามหามาหาเพชรนะครับ แล้วก็มาแลก game pass นะ นี่นะครับสายฟรีเรามานี่เลยห้องนี้เลยครับ นี่อันนี้ มันต้องถึงด่านที่ 20 นะ มันก็จะได้เพชรอยู่ที่เท่าไหร่ไม่รู้ว่าไม่แน่ใจนะ ได้เยอะมากเลยนะ ได้เยอะมาก เริ่มแรกมันก็มารับได้นะเพชรอะไอตรงเนี้ยตัวเนี้ยครับ มารับได้นะ ก็จะได้เพชรเยอะมากเลยครับ เยอะเยอะมากๆเลย ประมาณถึงห้อง 20 นะครับ แล้วก็มันจะมีภารกิจให้ซื้อ auto click นะครับ auto click อันนี้น้องก็จะได้อีกนะครับ ได้เพชรอีกนะครับ ประมาณนี้เลย ต่อมานะครับ การหาเพชรต่อก็คือมาด่านนี้ครับ นี่ฮีโร่ครับ พอน้องเกิดเสร็จใช่ไหมน้องๆก็เดินตรงมาครับนี่เดินตรงมา พี่มีกบนะ <laughs> ไปทำภารกิจกบมานะครับได้สัตว์ขี่กบมานะนี่เลี้ยวขวาครับเฮ้ยไม่ใช่ดิทางนี้ทางนี้ทางนี้นี่นะครับน้องน่าจะไม่งงนะครับนี่น้องรับภารกิจตรงนี้นะครับรับภารกิจเสร็จน้องๆก็เดินมาครับตึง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 กระโดดขึ้นเข้ามารูนี้ โอเคครับนี่เจอแล้วครับทุกคนก็คือตี monster เนี่ยให้ตายนะครับตีอันนี้ถ้าจะไม่ผิดนะครับถ้าแต่20ตัวนะ20ตัวแล้วก็ตัวนี้ตัวเดียวนะครับประมาณนี้เลยน้องก็จะได้ประมาณ 3,500 เพชรนะ 3,500 เพชรเลยนะครับประมาณนี้เลยพอน้องได้เสร็จน้องก็ซื้อ game pass อันนี้คือทำตามได้นะครับ game pass พี่มีประมาณนี้เลยนะครับมีเปิดไวนะครับอันนี้คือเปิดไวอันนี้คลิกนะครับคลิกรัวๆอันนี้คือคูณ2 XP นะครับแล้วก็ auto วงนะครับ auto วงประมาณนี้เลยก็ถือว่าดีนะมีประมาณนี้เลยอันต่อไปนะครับพี่คิดว่าพี่จะซื้อ game pass อันนี้นะทุกคน game pass เปิดขายต่อนะครับ 49,000 เลยนะโอ้โห 49,000 ก็คือ 50,000แหละตีไป 50,000นะครับถามว่าพี่จะหาได้ยังไงนะครับหายังไงก็คือนี่พี่ก็จะลง <laughs> ด่านเพชรนะแต่ว่าเพชรแต่ว่านี่ด่านเพชรน่าจะ100ห้องน่าจะได้ประมาณ 50,000 บวกบวกนะคิดว่านะเนี่ยถ้าถึงด่าน100อ่ะด่าน100ห้องอ่ะประมาณนี้คิดว่าน่าจะได้นะทุกคนประมาณนี้เลยนะครับของวิธีการเล่นสายฟรีนะประมาณ14ชั่วโมงนะครับก็เล่นไปเรื่อยๆทุกคนเล่นไปเรื่อยๆเนี่ย ประมาณเนี้ย ก็คือหลักๆเลยหา game pass ครับ game pass ถ้าน้องๆมี game pass XP แล้วน้องจะสบายมากเลยนะครับเพราะมันจะได้อัพเวลอ่ะถ้าน้องมีตัว mythic เร็วน้องก็ได้โหดเร็วนะครับมันจะพลังโหดมากนะครับ EXP แบบเพิ่งกระฉูดอ่ะถ้ามี game pass คูณ2นะประมาณนี้เลยยิ่งเวลเยอะก็ยิ่งดีนะครับยิ่งดีเลยอันนี้คือแบบพี่ดวงดีนะเพราะพี่ได้ใจแอนนะได้ใจแอนมาสุ่มได้ใจแอนนะครับดีถามว่าสุ่มยังไงนะครับก็คือตรงนี้เลยแนะนำนะครับถ้าได้ตัว mythic นะครับน้องๆก็มาสุ่มได้นะครับนี่ใจแอนนะครับนี่ใจแอนมาพี่ได้มานะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับประมาณนี้เลย พี่ก็น่าจะมีประมาณนี้คลิปนี้นะครับสายฟรี14ชั่วโมงนะครับแนะนำว่า game pass ประมาณนี้นะครับอันนี้คือ game pass อีกรอบหนึ่งนะประมาณนี้เลยถ้าอยากให้พี่ทำคลิปอะไรนะครับก็ลองคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะว่าให้พี่สอนอะไรต่อนะครับพี่คิดว่า14ชั่วโมงนี่น่าจะเร็วเหมือนกันนะพี่คิดว่าส่วนตัวพี่คิดว่า14ชั่วโมงครึ่งน่าจะเร็วนะ <laughs> ประมาณนี้ทุกคนก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนไว้เจอกันครับลูฟี่หมวกฟาง
คุณน่ะนางเอก ผมน่ะตัวร้าย ตอนจบคุณก็รู้ผมก็ต้องตาย กลับตัวกลับใจมันก็คงไม่ทัน ถ้าผมเป็นคนดีหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มันเดะเอาเดะยอมตายเพื่อคุณทำไงได้ผมก็ได้แค่เนี้ยเดะเนี้ยเดะสไปเดอร์แมนกับแมรี่เจก็ต้องอยู่ด้วยกันนะเดะเธอมี